มาครับผมโมโนคุมะ เฮ้ยเบลเรียน วันนี้บล็อกวันนี้บล็อกเบียดเบียดเอ้ยเขาเบียดผม กดผิดไม่ใช่ราชา หัวหนึ่งทีเอาแล้วดวงตาวิเศษไม่ต้องใช้เจอคิงเลยครับ เอาชนผมอีก เอาวะ แจก skill อ่ะ แบง หมอกระจุย หมอกระจุยหมอกระจุย เอ้ยวางก่อนสตัน ดึงเด็กดึงเด็กไม่ยื้อเฟสเหรอ ช็อกจุดเกียรติ เอ้ยดึงคันเฟดโอ้ ไอกองหน้าไอกองหน้า กองหน้าเป็นดึงกันเฟด ดึงดึง ดึง ดึง เอ้ยกองหน้าไอ้กองหน้า แบง เออ บอกเลยว่ารวย เอ้ย มันหิวอย่างนี้ได้ยังไงเดินมาหิวเฉย แล้วหมอหาย หมอหายไปไหนวะ ไปนู่นแล้ว เอาคืนฮิวไปฮิวกลับไม่โกงฮิวมาฮิวกลับไม่โกงครับ ฮิวยับยับไปนะหมอเนี่ย เอาดิคิดว่าฮิวได้งานปะล่ะ คิดว่าได้อีกนานปะล่ะ บัว ไม่ได้หรอกไปแล้วครับ ไป อ๋อโยนยิง ยังไม่ตายวะ บัวโดนหมอแล้วโดนหมอแล้ว แพทริเซียมันอยู่ไหนวะ ไม่ทันหรอก เรียบร้อยครับ ดีลุกซะด้วยนะครับดีลุก มอนบอลไม่อภัย มาครับบทสีชาติฝั่งนู้นเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยน้องถุงว่ะ น้องถุงปีนหน้าต่างออกไปด้วย ราชาฝ่ายศัตรูอยู่ตรงนู้น นี่ไม่ใช่ราชาฝ่ายศัตรู อ๋อราชาอยู่นู้นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะไปไหนเจ้าเอฟ เจ้าเอฟ ตีหมดละบอกเลยเอา skill แป้ง ตืดตืดตึง ตืดตึงตืดตืดตึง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  ในนี้เจ็บแล้ว มองไม่เห็นด้วย ว่าแบบไอ้ในนี่โดนยับเลย ว่า ตีไป ผมต้องใช้ยาวิ่งไวดิไม่ใช่ยานี่ พลาด อ๋อตีไม่ทัน มีแปะวงแปะวาร์ปด้วยครับช็อตนี้ เอาว่ะ แผนวับใหญ่ว่ะ โดนนะอิมฮะ วัว มีใครยิงไหมไม่มีนะ วางไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุเรศจัด แกว่าไม่ยื้อเฟสอย่างเงี้ยคิดดีแล้วเหรอ หืม วัวเอาไม่โดน เออไม่โดน ประกบเขาเรียกว่าขังงาอิฟ คือไม้ ฝั่งนู้นเขาแบบตามช่วยกันไม่ค่อยได้ วัว นี่วาร์ปแบบ บล็อกเก่งบล็อกเก่ง อ๋อ เอาเหรอเอาเหรอ ยิงช็อตนี้ ไม่ออกด้วย ออกไปเลยเออดี เป็นแบบแนนนี่ แนนนี่โดนฆ่าไม่เป็นไรเราข้ามได้แล้ว มันจะแปะว้าอย่างนี้อีกนานไหมไอ้นักบอลหญิงกันนะ วัว